วันนี้ The Lighthouse Cafe จะพาทุกคนมาเล่นที่ร้าน Such a Small World Let's go. อืมอร่อย อืม ที่ Such a Small World นะครับเขาก็จะเป็น Co-Playing Cafe ที่ใหญ่มากนะครับ มีทุกความบันเทิงเลยนะครับ ซึ่งที่เนี่ยคือไซส์ของเขาอะประมาณ หกร้อย ตารางเมตรเลยนะครับ ที่ Such a Small World นะครับเขาจะมีหลายโซนหรือหลาย pod ละกันนะครับ ซึ่งแต่ละ pod เนี่ยเขาจะมีคอนโซลวิดีโอเกมอย่างเช่น PlayStation ห้า หรือว่าจะมี Nintendo Switch แล้วก็จะมีเครื่องเล่นไวนิลและที่สำคัญนะครับโซฟานั่งสบายมากเลยครับ แล้วจุดเด่นของที่นี่ครับก็คือเขาจะเป็น library ของแผ่นเสียงเลยละกันนะแผ่นไวนิลเนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะมีคอลเลกชันมากกว่า หกพันห้าร้อย แผ่นเลยนะครับ เยอะที่สุดในประเทศไทยเลย ซึ่งเราก็จะนำไวนิลเนี่ยไปฟังใน pod ของเราก็ได้ หรือว่าจะไปที่ special vinyl pod ของเขาก็ได้นะครับ ที่ผมชอบเป็นส่วนตัวนะครับ คือการตกแต่งของเขาเนี่ยคือเป็นสไตล์ที่ผมชอบมาก เป็นสไตล์ฟิวชั่นของ Bauhaus นะครับ เป็น German Architecture การตกแต่งแนวเยอรมันนะครับ คือเขาใช้ความ cozy ความเหมือนอยู่บ้าน ความไม้ ความนุ่มของโซฟาอะไรแบบนี้คือให้ความ cozy มาก ๆ เลยครับ โอเค มาดูเรื่องเครื่องดื่มกันดีกว่า อ่า นี่เป็นแก้วกระดาษของเขานะ แต่ว่าเป็นแก้วกระดาษที่เก๋มากเลยนะครับ Small World อ่ะ เมนูแรกนะครับก็คือ Red Straw Straw นี่น่าจะไม่ใช่ straw นี้นะครับ แต่เป็น strawberry ที่อยู่ข้างใน อ่ะ อืม อร่อย เหมือนขนมเลยอะสตรอเบอรี่ครับเหมือนกินขนมเป็นเครื่องดื่มอร่อยมาก สดชื่นด้วยนะ แล้วก็การตกแต่งคือ simple นะ แต่ว่ามีความ special unique หน่อยนะ เท่ๆดี เสน่ห์นะ อร่อย เหมือนขนมเลยอะต่อมาก็คือ อ่า yellow such a smoothie yellow คือสีเหลืองแล้วกันเนอะแน่นอนครับ เป็น passion fruit เปรี้ยวแน่นอนนะครับ อืมเฮ้อร่อย เป็นเมนูปั่นนะ yellow such a smoothie อืมอร่อย คือมันมีความเหมือนเรากำลังดื่มลูกอมอยู่อะเออ red straw ก็เป็นลูกอมสตรอเบอรี่ อันนี้ก็จะเป็น passion fruit ไม่ได้เปรี้ยวเกินไปแต่ว่าก็สดชื่นนะ อร่อยในคอมเมนต์นะ นอกจากเครื่องดื่มนะครับ เขาก็จะมีอาหารด้วยนะ ที่ Such a Small World นะครับ ผมอยากแนะนำมาก ๆ นะครับ คือ Co-Playing Cafe ที่เนี่ยมีทุกอย่างเลย มี Entertainment ที่ดี ถ้าทุกคนมีเวลานะครับ อยากให้ทุกคนชวนเพื่อน ชวนแฟน ชวนพ่อ ชวนแม่ ชวนครอบครัวมาเล่นนะครับ เพราะที่เนี่ยเป็น Co-Playing Space ที่น่าสนใจมากเลยครับ